วันนี้เรามาดูกันต่อเลยนะครับสำหรับอาหารการกินสำหรับนักเดินทาง วันนี้มีอะไรกันบ้าง วันนี้เป็นข้าวสวยนะครับ ข้าวสวย อร่อยอร่อยข้าวสวยอร่อยอร่อยครับ น่าทานมากนะครับ ข้าวเป็นเม็ดดีมากเลย และคราวนี้เราก็ไปกันต่อเลยที่ อาหารการกินวันนี้สำหรับนักเดินทางเขาใช้อะไรกันวันนี้นะครับพี่ซอนจะให้ดูทำ มาแล้วครับมาแล้ว อาหารการกินสำหรับนักเดินทางวันนี้ เราจะมาดูกันเลย อะไรเอ่ยอันนี้คือผัดกระเพรา ทำขอดูใกล้ๆหน่อยนะครับ โอ้โห หอมยั่ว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 ครับโอ้โหกระเพราไก่ครับมีไข่ดาวไหมวันนี้ ไข่ดาวไม่มีนะครับมีกระเพราไก่อย่างเดียว สุดยอดนะครับคราวนี้ ก็ถึงคราวที่เราจะต้องแกะในส่วนของข้าวสวยแล้ว ข้าวสวยข้าวสวยเม็ดสวยๆที่ชื่อว่าข้าวสวยนั่นน่าจะเป็นที่ว่าเม็ดของข้าวแล้วสวยอันนี้พี่ซอนคิดเองนะครับ นี่คือข้าวสวยจากนั้นก็อะไรกันล่ะครับก็จะไปต่อที่ ช้อนสิครับท่านผู้ชมช้อนอันนี้รู้สึกว่าจะมาจากเกาหลีนะครับที่สังเกตนะครับว่ามายังไงเนี่ยมาจากเกาหลีคุณนายตุ๊กเขาไปที่เกาหลีแล้วเขาก็ซื้อมาจำได้ว่าประมาณ2คู่นะครับที่ซื้อมาเหลืออยู่คู่หนึ่ง โอเคไม่เป็นไรอันนั้นไม่ใช่สาระสำคัญเห็นไปก็พูดไปแค่นั้นเองครับจริงๆแล้วสำคัญอยู่ที่นี่ครับอาหารการกินวันนี้พี่ซอนก็จะต้องซูมหน่อยแล้วกันนะครับซูมยัง ซูมซูมซูมเพื่อถ่ายชัดๆก็จะตักมาสิครับท่านผู้ชม แล้วก็มาราดลงไป ราดลงไป ตักมาจากไหน ราดลงไป ยั่ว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  นะ ราดลงไป มีน้ำด้วยครับเอาให้เห็นน้ำด้วยเทน้ำลง เป็นไงยั่ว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  ยั่วอีกหน่อยยั่วอีกหน่อย เป็นยังไงครับท่านผู้ชมจากนั้นพี่ซอนจะทำอะไรครับ จากนั้นพี่ซอนก็จะต้อง เปิดสิครับท่านผู้ชม ขอผักหน่อยผักหน่อยกระเพรานะครับก็มาจากอะไรกระเพราข้างบ้านของเรานั่นเองนะครับ ปึ๊บ คำโตโตชัดเจนไหมอ้าวน่าทานมากเลยนะครับจากนั้นก็ยกสิครับเปิดสิครับ อร่อยครับ รสชาติของ ผัดกระเพราของผู้ใหญ่ตุ๊กนะครับจุดเด่นของเขาอยู่ที่ หวานนำนิดนึง เผ็ดนำนิดนึง อ่อนเค็มครับ ไม่เค็ม สูตรของผู้ใหญ่ตุ๊กคือไม่เค็ม แต่จะจัดจ้านด้วย พริกกระเพรา หวานนำนิดนึง นี่ครับ อร่อยมาก ถ้าใครได้ชิม กระเพราของผู้ใหญ่ตุ๊กนะครับ จะติดใจแน่นอน เห็นว่าประมาณสัก ต้นปีหน้านะครับ ก็จะมี เมนูกระเพราทุกอย่างที่ผู้ใหญ่ตุ๊กเขาจะทำนะครับ ก็คือ เขาอาจจะทำที่บ้านนะครับ แล้วก็ จะทำในราคาที่ สบายๆอาจจะสัก35 บาท จะทำเฉพาะอาจจะเป็นแค่วันอาทิตย์วันเดียว สำหรับใครที่อยู่บ้านแล้วอยากจะทาน อาจจะต้องมีได้คุยกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดผู้ใหญ่ตุ๊กเขาทำเสร็จแล้ว พี่ซอนจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเขาเปิดขายหรือยัง แต่สำหรับวันนี้พี่ซอนก็จะเปิดโชว์เพื่อนๆอีกหน่อยนะครับ ไก่ที่เขาใช้ทำกระเพรานะครับ ของผู้ใหญ่ตุ๊ก รู้สึกว่าจะเป็นไก่เหนียวนะครับ ไก่เหนียวก็จะอร่อย คำนี้เป็นไงบ้างครับน่าทานไหม คำโตๆอู้อู้อู้เปิดแล้วนะครับ พี่ซอนจะเปิดโชว์แค่3 คำนะครับ แล้วก็จะลุยแล้ว อร่อยมาก และคราวหน้านะครับ อยากจะรู้ว่านักเดินทางเขาทานอะไรกันบ้าง ติดตามพี่ซอนได้ที่ช่อง ครูซอนอาหารการกิน บ๊ายบาย